ของการพัฒนาศักยภาพของเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มอบเกียรติบัตรเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ที่ผ่านการสัมมนาเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารของเครือข่ายในยุคดิจิทัล ระดับภาคในพื้นที่ภาคเหนือ ที่โรงแรมคุ้มภูคำจังหวัดเชียงใหม่ นางสาวจิรพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานมอบเกียรติบัตรผู้ผ่านการอบรมสัมมนาเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารของเครือข่ายในยุคดิจิทัลระดับภาคในพื้นที่ภาคเหนือจำนวน 200 คน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อยกระดับการสื่อสารของเครือข่ายประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ ให้มีศักยภาพในการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง รวดเร็ว ตรงกลุ่มเป้าหมาย และก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกดิจิทัล โดยมีนางสุรไทยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ และนายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้แสดงความยินดีกับผู้ผ่านการอบรม พร้อมทั้งกล่าวว่าเยาวชนและคนรุ่นใหม่มีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนสังคมในยุคสื่อใหม่เป็นอย่างมาก ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
รับผิดชอบนะคะในการสื่อสารต่อสังคม ก็จึงได้มีการจัดการอบรมสัมมนาขึ้นในวันนี้ ซึ่ง มีทั้งการอบรมในเชิงหลักการนะคะเชิงทฤษฎีแล้วก็ในการปฏิบัติ ก็หวังว่าจะเป็นเครือข่ายที่จะช่วยในการกระจายข้อมูลของทางภาครัฐนะคะของทางรัฐบาลเองสู่หมู่บ้านแล้วก็ชุมชนต่างๆนะคะทั้งในช่วงที่เรามีนโยบายที่สำคัญ แล้วก็ในช่วงที่ เกิดภาวะวิกฤตต่างๆ ก็หวังว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการช่วยภาครัฐในการลดการสร้าง fake news นะคะแล้วก็ช่วยสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบนะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ